เปิดฉากกันไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันเทนนิส Thailand Open สองพันสิบสาม ในรอบ main draw เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่างานนี้มาตรฐานการแข่งขัน รวมทั้งเหล่านักกีฬาที่เข้าร่วมชิงชัย ต่างมากันในสภาพร่างกายที่พร้อมเต็มที่เลยทีเดียว เช่นเดียวกันกับ Impact Arena สังเวียนการแข่งขันที่เป็นเมกะสถานคู่รายการนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด แน่นอนว่าตลอด เจ็ด วันในการแข่งขันปีนี้ ภาพ background ที่ชินตาของแฟนเทนนิสชาวไทย ยังเป็น Impact Arena เช่นเคย เพื่อเป็นการทำความรู้จักกับสนามแข่งขันให้มากขึ้น เราไปดูรายละเอียดของสังเวียนประลองเชิงหวดลูกสักหลาดแห่งนี้กันสักหน่อย สำหรับศึกเทนนิส Thailand Open สองพันสิบสาม ยังคงใช้สนามแข่งขันภายใน Impact Arena และ Exhibition Hall เช่นเคย โดยแบ่งออกเป็นสองคอร์ต สองสนามเริ่มจากคอร์ตที่ หนึ่ง จะมีจำนวนที่นั่งไม่มากนัก มีเพียง สามร้อย ที่นั่งเท่านั้น แต่ได้เปรียบในเรื่องของบรรยากาศที่ใกล้ชิดกับนักเทนนิส ชนิดหายใจรดต้นคอ โดยถัดจากคอร์ตที่ หนึ่ง จะเป็นสนามซ้อม เพื่อให้นักกีฬาได้มีโอกาสอบอุ่นร่างกายก่อนลงสนาม แต่ทั้งนี้การใช้สนามซ้อม นักกีฬาต้องยื่นความจำนงต่อทาง เอ ที พี ในฐานะผู้จัดเพื่อทำการล็อกเวลาซะก่อน ต่อกันที่ Center Court ในตัว Impact Arena จะใช้รองรับการแข่งขันของเหล่ามือวาง รวมทั้งนักกีฬาจากประเทศไทยส่วนใหญ่จะได้ลงแข่งขันณสนามแห่งนี้ โดยรอบสนามมีที่นั่งรองรับแฟนเทนนิสได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งรวมทั้งพื้นที่ของ วี ไอ พี รวมทั้งพื้นที่ผู้สนับสนุน โดยราคาตั๋วจะมีการปรับเป็น สาม ช่วงตลอดการแข่งขัน เริ่มจากรอบ main draw และรอบ สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน ราคาตั๋วจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท ไปจบที่ตั๋วแพงสุด สองพันสี่ร้อย บาท รอบแปดคนสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ราคาเริ่มต้นที่ หกร้อย บาท และสูงที่สุด สามพัน บาท ขณะที่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กันยายน ราคาจะปรับตัวขึ้นอีกนิด เริ่มต้นที่ แปดร้อย บาท ไปจบที่ สี่พันห้าร้อย บาท ส่วนตัวสนามเองก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควร โดยเฉพาะเรื่องราวความเร็วของคอร์ต แต่การเปลี่ยนแปลงเกิดจากอะไร วันนี้เราได้ตัวคุณสจวต แมคโดเนล ผู้จัดการฝ่ายจัดการแข่งขัน มาอธิบายให้เราฟังกันครับ
ผมสจวตแมคโดนัลเป็น Tournament Manager ของ เอ ที พี Thailand Open ก็ดูแลทั้งหมดทั่ว ๆ ไป สนามของเราเขาเรียกว่าเป็น Indoor Hard Court มันต่างกับ outdoor hard court ไม่ใช่ว่าที่มีเรามีหลังคาอย่างเดียว outdoor hard court hard court ปกติเป็นเป็นปูน เป็นซีเมนต์แต่ indoor hard court เป็น base เป็นเป็นไม้ แล้วก็เราทา resin ที่เป็น resin ที่มันมีสีแล้วก็มันมันมีมียางนิดนึง แล้วก็จะผสมทรายนิดนึงด้วย ที่เขาต้องทาเป็นสองสาม ชั้น สามารถปรับความเร็วความช้าของคอร์ตได้ แล้วแต่ว่าคุณจะ ผสมทรายมาแค่ไหน ถ้าใส่เยอะก็ช้าลงใส่ใส่น้อยมันเร็วขึ้น จริง ๆ ความเร็วของสนามเราก็พอกลางๆ แต่ปีที่แล้วได้ feedback จาก player มันหลายคนว่ามันค่อนข้างช้าปีที่แล้ว so จริง ๆ ปีนี้เราแจ้งให้ technician ว่ามันให้มันเร็วกว่าปีที่แล้วนิดนึง
Tipsarevic and Ferrer played a seven six in the final set, in the fifth set
ไฮไลท์ตลอด สอง ปีหลังสุดในการชมเทนนิส Thailand Open ไม่พ้นจาก
match.
Hawk-Eye ที่ถูกนำมาใช้ไขข้อข้องใจนักเทนนิส ว่าลูกที่เขาตี มันขาด มันเสีย มันออกจริงหรือไม่ แน่นอนว่าแฟนเทนนิสต่างชื่นชมนวัตกรรมตาเหยี่ยวแบบนี้ แต่เดี๋ยวก่อน สถิติไลน์แมนใน Thailand Open สอง ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง
Feedback ดีมากเลยทุกคนก็ชอบชอบ Hawk-Eye ที่จะ มันมันน่าตื่นเต้นทุกครั้งที่มี challenge ที่จะ เช็คว่ามันถูกหรือไม่ถูกหรืออะไรอย่างนั้นโชคดีที่ในสามสองปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่สามโชคดีที่ percentage ของของ line calls ของ linesman ของเรา ส่วนใหญ่เขาก็ถูก <laughs> แต่จริงๆ อันนี้เป็นสถิติที่ เอ ที พี เก็บไว้แต่ละทัวร์นาเมนต์ว่า linesman ผิดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้น
ท่านนี้คุณสจวตยังแนะนำที่นั่งดีๆสำหรับแฟนเทนนิส โดยเฉพาะท่านที่อยากใกล้ชิดกับนักกีฬา มาอย่างแฟนรายการ SportsToday อีกด้วยครับ
จริงๆ อย่างของเราถ้า บัตรที่แพงที่สุดมันมันอยู่หลังสนามเพราะคนส่วนใหญ่ชื่อว่าอันนั้นเป็นดีที่สุด ถ้าจะถามผม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ไม่ใช่ ถ้าเอียงเอียงนิดหนึ่งผมว่าได้ perspective ของโค้ชดีกว่า ผมชอบอันนั้นมากกว่า อยากจะชวนแฟนถึงแม้ว่าเป็นแฟนเทนนิสจริง ๆ หรือเป็นคนที่ไม่เคยมาดู แล้วก็คิดว่าเออดูไม่ดูไม่เป็น มันดูไม่อยากนะ อยากจะชวนชวนให้ ทุกคนมาดูในสนามจริงสักครั้ง ถ้ามาไม่ได้ก็ที่ True Vision เราดีใจมากเลย ปีนี้ True Vision เป็น host host broadcaster ของเรา แล้วก็จะ broadcast เกือบทุกแมตช์แล้วก็เป็น เอช ดี ด้วย มันเวลาดูดู เอช ดี ดูเทนนิสใน เอช ดี มันกลับมากลับไปดู เอส ดี มันไม่ได้ <laughs> มัน เอช ดี มันดีขึ้นเยอะ แต่ก็ขอให้ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมใน Thailand Open ถึงแม้ว่าจะดูที่บ้าน ชมที่บ้านหรือมาดูที่ Impact Arena
ได้ข้อมูลเป็นตัวช่วยเลือกที่นั่งชม และความพร้อมของสนามกันไปแล้ว หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการแข่งขันเทนนิสรายการใหญ่ Thailand Open สองพันสิบสาม กันมากขึ้น โดยในตอนนี้แม้ตั๋วเข้าชมจะเหลือน้อยลง แต่ยังสามารถหาจับจองกันได้ แต่หากใครไม่ว่าง ท่านสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง True Sport โดยคู่แข่งขัน Center Court ติดตามชมทาง True Tennis เอช ดี True Vision หนึ่งร้อยสิบเก้า และการแข่งขันในคอร์ตหนึ่งติดตามชมได้ทาง True Sport เจ็ด True Vision หนึ่งร้อยหก ตลอดทั้งการแข่งขัน
Love. Love.